สวัสดีค่ะ มาดูไพ่นะคะ7วัน 7วันสำหรับคนที่เปิดดูนะคะ คุณเปิดดูไพ่เนี่ยสำหรับนี่ทักทายของคนเกิดคนผิว ดำท้วม คนหนุ่มไปยันแก่เลยนะคะ ว่าคนดำท้วมเนี่ยว่าปัญหาตอนนี้คุณมีอะไรปัญหาอะไรไพ่ทักทายอะไรนับตั้งแต่วันที่คุณเปิดดูเนี่ยนับไป7วันนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่เลือกไพ่ ให้คน หนุ่มผิวท้วมนะคะ ดำท้วม ตัวแทนเลือกไพ่นะคะ3ใบเอาไว้ไม่เอาก็คือ โอ้โห ไม่เอาโชคเอาลาภ คำพูดความคิดถึงนะคะ คำพูดความคิดถึงความสำเร็จนะ คุณเนี่ยมีแต่ความเหมือนทุกข์ใจคิดถึงเขานะอันเนี้ยของคุณนะของคุณเป็น ตัวคุณเองวุ่นวายสับสนคิดถึงเขาคิดถึงคนผิวดำแดงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความ เหมือนว่าเจ้าชู้ชอบคนไปเรื่อยเลยมีความทุกข์ของ คิดถึงคนนู้นนั่นคนนี้ปัญหาก็จะมีแต่การเงินไม่มีเลยมีนะการเงินเนี่ยจะเดินเข้ามาก็มีนะคะคุณมี ก็ยังมีนะ มีเทพมีเหมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้คุณบิดามารดาไปไหว้ผีปู่ย่าตายายไปถวายน้ำไปไหว้พวงมาลัยอะไรก็จะเปิดขึ้นคุณจะได้ไม่สับสนจะได้ประคองจิตใจให้สงบนะคะคุณเหมือน ใจคุณมันไม่สงบนะคะทุกข์ร้อนไปหมดนะคะ บางคนเนี่ย ก็ไปชอบเพื่อนผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทุกข์แต่ไม่กล้าบอกอะไรเงี้ยอยากจะเดินทางไปไหนไกลๆกับเขาคุณจะได้รับข่าวที่ไม่สบายใจมาจากทางไกลนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งสติทำใจนะเหมือนได้รับข่าวที่ไม่สบายใจจะ ได้ทำใจบางทีการเงินก็ ไม่ใช่เดินทางเข้ามาอันนี้เหมือนคุณจะต้องเสียต้องจ่ายให้คนทางไกลๆนะความทุกข์ความร้อนของคนหนุ่มเนี่ยนะคะ คำพูดของคนผิวดำแดงเนี่ยคำพูดของเขาเนี่ยคุณเนี่ยมีคนผิวดำแดงที่ติดขัดอยู่แต่ว่าคุณก็ยังมีเพื่อนที่คุณรู้จักเพื่อนร่วมงานเพื่อนใกล้ตัวขาวท้วมคุณเหมือนว่าไปเหมือนมีจิตใจอ่อนฟุ้งซ่านหาความสุขก็หาความสุขเนี่ยเหมือนว่า คุณใช่เป็นเจ้าชายถ้าเป็นบางคนนะถ้าเจ้าชู้ก็จะมีเรื่องเดือดร้อนความไม่สบายใจทั้งฐานะการเงินก็ไม่มีนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เจ้านาย อันนี้เจ้านายสนับสนุนนะถึงคุณจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนการคล่องตัวของคุณเจ้านายก็สนับสนุนเรื่องการงานเรื่องอะไรคุณอาจจะได้ เนี่ย สิ่งดีๆเข้ามาคำพูดจะพูดถ้าเจ้านายคุณเป็นคนขาวท้วมนะจะให้ความสำเร็จกับคุณนะเงินเดือนอาจจะได้เพิ่มตำแหน่งอาจจะได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไพ่ของคุณเนี่ยดูแทบจะไม่อยากจะบอกเลยว่าจะเป็นยังไง บางทีนะไม่ศรัทคุณไม่ศรัทธานะคะแต่คนไหนที่ไม่ได้ศรัทธาก็ต้องศรัทธาคำพูดเพราะว่ายังไงคำพูดของคุณเนี่ยจะต้องได้เป็นพรนะเหมือนคุณขอพรจากเทพหรือขอพรจากพระแต่นี่เป็นผู้หญิงนะคะหรือว่า แม่นะที่มีชีวิตอยู่ก็ขอพรถ้าไม่มีชีวิตอยู่ก็ไปไหว้ขอพรแล้วคุณจะมีลาภก้อนใหญ่ๆเงินก้อนดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณนะ คือคุณอะไรก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้การเงินน่ะนะเพราะอะไรล่ะเพราะการเงินของคุณน่ะอาจจะมีคู่อยู่นะแต่คุณเหมือนตอนเนี้ยคนผิว ดำแดงนะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือว่า มีความทุกข์ความคิดถึงคุณแต่คุณน่ะ เหมือนไปใส่ใจกับคนขาวท้วมนะคะเหมือนเจ้าชู้เหมือนห่างไกลคุณอาจจะมีคู่คุณน่ะอาจจะมีคู่แต่อยู่ไกลกันแต่เขาคิดถึงคุณแต่คุณเนี่ยกลับมาคิดถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวกันคุณเจอคนนู้นก็เหมือนมีความให้อาจจะไม่ได้ชอบถึงขนาดนั้นแต่ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งสติทำใจถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่จะบอกให้ดวงคุณเนี่ยจะมีลาภก้อนใหญ่ๆถึงกับซื้อที่ซื้อทางได้เลยถ้าคุณ ไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพรจากพ่อแม่หรือว่าอะไรเงี้ยทำคุณน่ะเหมือนรถเหมือนไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรแล้วแต่มันคือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่ผู้หญิงก็เป็นย่านะเขาเรียกกันย่าเรียกกันยายเรียกกันอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไหว้ขอพรได้แต่ถ้าเจ้าที่เขาเป็นพวกปู่คุณก็ขอไม่ได้คุณต้องไปหากับที่เทพที่เป็นผู้หญิงนะคะเขาจะให้ความสำเร็จให้พรให้คำพูดของคุณคุณไม่ตอนเนี้ยคุณอยากหาแต่ความสุขที่ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะคะหมายถึงไม่ใช่หมายถึงสัตว์ไม่ใช่เป็นว่า ความสุขเงินทองไม่มีไม่เป็นไรฉันมีความสุขทางใจฉันแอบชอบคนอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นในอย่างนี้ ไพ่นี่ทายไม่มากเลยนะคะทายแค่7วันสำหรับอันเนี้ยว่าดวงตอนนี้คุณสับสนอยู่ไหมเพราะรู้สึกว่าคุณจะสับสนมากนะคะสับสนวุ่นวายเหมือนว่า บางครั้งก็จะเดินทางผิดได้นะคะขอให้คุณโชคดีแล้วคิดได้อะไรได้นะขอให้คุณได้เนี่ยได้ลาภจากก้อนนี้นะคะจะขอให้เทพประทานพรเข้าวัดแขกก็ได้นะคะ ไปไหว้นะคุณอาจจะได้ก้อนใหญ่ๆโตๆไปตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะคะขอให้โชคดีค่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ